กลับสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่านนะครับ และเพื่อนๆที่รับชมและติดตามทางช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ วันนี้ก็มีพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ช่างหลวงเป็นพิมพ์ใหญ่ อกวีเกศจรดซุ้มนะครับมาให้เพื่อนๆร่วมกันรับชมและศึกษานะครับในคลิปนี้ พระองค์นี้นะครับเนื้อพระสร้างจาก เปลือกหอยดิบนะครับ เป็นสัดส่วนที่มีจำนวนเยอะนะครับในองค์พระนั่นเอง พระสมเด็จวัดระฆังนะครับก็สร้างจากเนื้อผงปูนเปลือกหอย มีอยู่2ชนิดนะครับก็คือเปลือกหอยที่เผาไฟ และเปลือกหอยที่ไม่เผาไฟก็คือแคลเซียมคาร์บอเนตนั่นเองนะครับก็คือเปลือกหอยที่นำไปบดตำนะครับ แล้วก็นำมา ผสมกับน้ำว่านหรือน้ำมันตังอิ้วนะครับ แล้วก็ ปั้นกดลงในแม่พิมพ์นะครับ แต่เมื่อ ผ่านระยะเวลานะครับการเปลี่ยนสภาพเปลี่ยนรูปแบบ ของเนื้อปูนนี่นะครับ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระเนื้อแกร่งนะครับผ่านการลงรักมาด้วย เนื้อนี่แข็งโป๊กเลยนะครับ ด้านหลังก็มีคราบรักนะครับด้านหน้าก็มีคราบยางรักนะครับที่แทรกซึมเข้าไปอยู่ในเนื้อพระ นะครับลักษณะของเปลือกหอยดิบนะครับเป็นลักษณะยังไงเพื่อนดูนะครับ ดูเนื้อนะครับ เนื้อเขานี่ แกร่ง นะครับ ลักษณะเนื้อพระขาวๆนะครับคล้ายๆเปลือกหอยเลยถ้าเราดูดีๆนะครับก็คล้ายๆเปลือกหอย นะครับดูคล้ายๆงา นะครับเป็นสัดส่วนที่แข็งมาก ไล่ลงมาด้านล่างก็จะเห็นลักษณะการงอกเหมือนกันนะครับ เปลือกหอยดิบผสมกับ เปลือกหอยเผานะครับก็คือปูนสุกบ้าง ในพระองค์นี้ไม่ใช่ว่าใช้เปลือกหอยดิบทั้งหมดนะครับถ้าใช้เปลือกหอยดิบทั้งหมดนี่จะขึ้นรูปได้ยากนะครับเพราะว่าการเกาะเกี่ยวของ ผงปูนเปลือกหอยที่ไม่ได้เผาไฟนะครับ มันจะยึดเกาะกันได้น้อยกว่านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการสร้างพระเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องผสมนะครับ ปูนสุกลงไปด้วย เพื่อให้เนื้อพระนี่เกาะเกี่ยวกันได้ดีนะครับเมื่อสัมผัสกับน้ำเนี่ยนะครับการประสานตัวต่างๆนะครับแต่สัดส่วนที่เราจะพิจารณาแล้วก็เห็นได้นะครับเมื่อดูบริเวณนี้ นะครับกลายเป็นปูนดิบนะครับ เกาะเกี่ยวยึดเกาะประสานกันเพื่อนดูนะครับ สัดส่วนบริเวณนี้กลายเป็นปูนดิบและก็แคลไซต์อะลาโกไนท์และก็แคลไซต์ด้วยนะครับเมื่อเราขยายด้วยกล้องที่มีกำลังขยายสูงนะครับ เนื้อพระค่อนข้างที่จะแกร่งไม่ก็เห็นละอองปูนสุกเท่าไหร่ นะครับ คราบรักนี่แทรกซึมเข้าไปอยู่ในเนื้อปูนนะครับก็ลอกล่อนออกไปบ้าง ในด้านข้างเนี่ยนะครับตามรอยปริรอยตัดคราบรักนะครับเข้าไปอยู่แทรกซึมเต็ม เยอะนะครับด้านข้าง จุดที่เราจะพิจารณานะครับเพื่อนดูผิวพระนะครับ เนื้อพระ100 กว่าปีนะครับไม่มีทางที่จะเรียบตึงเพื่อนๆดูลักษณะ เหมือนกับ การงอกในเปลือกหอย นะครับ ภาพเปลือกหอยที่ผมนำมาเป็นภาพประกอบนะครับในคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่เป็นหอยเบี้ย นะครับที่เป็น เปลือกหอยที่มีอายุเกิน150 ปีขึ้นไปจะมีลักษณะรูปแบบนะครับที่เหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นการดูเปลือกหอยเนี่ยแล้วนำมา ประยุกต์ในการพิจารณากายภาพของพระสมเด็จเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่า จะใกล้เคียงนะครับจะใกล้เคียง ของเก๊นี่ทำเลียนแบบได้ยากนะครับทำเลียนแบบได้ยากเพื่อนๆดูนะครับลักษณะการงอก เกาะกลุ่มกันเป็นกระจุกกระแจะนะครับเป็น พื้นผิวไม่เรียบ เพื่อนๆดูสิครับ รูปแบบการงอกของเนื้อผงปูนนะครับ แล้วเนื้อพระก็แห้งแข็งนะครับ แกร่ง แกร่งก็คือเพราะว่าเปลือกหอยดิบมีจำนวนที่เยอะนั่นเองนะครับ เนี่ยเพื่อนดูลักษณะการงอก เหมือนกันเลยนะครับในเปลือกหอย ที่ผมส่องเนี่ยนะครับ ธรรมชาติเหล่านี้นะครับผมถามว่าพระเก๊เนี่ยเขาจะทำเลียนแบบได้ยังไง นะครับสำหรับคนที่บอกว่าเป็นของเก๊เป็นของเก๊อย่างนั้นอย่างนี้ นะครับ เราต้องดูรูปแบบและโครงสร้างด้วยเราต้องดูกายภาพด้วยนะครับ ไม่ใช่ดูแต่เนื้ออย่างเดียวนะครับเราต้องดูลักษณะกายภาพของเนื้อพระด้วยรูปแบบของผิวพระนะครับเป็นยังไง นะครับ ไม่ใช่ว่าเห็นสีขาวเรียบตึงนะครับแข็งโป๊กทั้งองค์ก็โอเคนะโหเนื้อแกร่งนะครับเนื้อมุกไม่ใช่นะครับเราต้องดูกายภาพอย่างอื่นด้วยนะครับเป็นองค์ประกอบ นะครับ เนี่ยเพื่อนดูดิครับ เราต้องดูชั้นปูนที่งอกด้วยนะครับ ของเก๊ที่เขาทำเลียนแบบเนี่ยพระโรงงาน นะครับไอ้รอยยุบรอยย่นเขาทำได้นะครับทำนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับแต่ลักษณะการงอกที่มีรายละเอียดเหล่านี้นะครับ เป็นกายภาพที่เล็กๆและเกาะกลุ่มกันเพื่อนดูนะครับเห็นไหมครับ รายละเอียดเหล่านี้ ลองส่องและพิจารณาดูสิครับเห็นไหมครับ เป็นโครงสร้างเหมือนกับเปลือกหอยเลยนะครับเหมือนกับวัสดุตั้งต้นก็คือธรรมชาตินั่นเอง นะครับต้องใช้กาลเวลานะครับจากเนื้อพระใหม่ ตอนที่สร้างเนี่ยนะครับมีน้ำมีความชื้น เนื้อพระเนี่ยนะครับยังไม่แห้งไม่แข็งไม่เปลี่ยนสภาพมากขนาดนี้นะครับแต่พระองค์นี้ก็สร้างเกิน150 ปีมาแล้ว เพราะฉะนั้นรูปแบบเหล่านี้นะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอย่างเพื่อนดูนะครับด้านบนเหล่านี้จะเป็นปูนดิบนะครับ เมื่อถ่ายด้วยกล้องที่มีกำลังขยายสูงเราจะเห็นโครงสร้างข้างในนะครับเดี๋ยวผมให้ดูภาพถ่าย นะครับว่าพระองค์นี้บางคน อาจจะดูเป็นของเก๊ นะครับ ถ้าเอาไปให้พวกเซียนดูเซียนก็จะบอกว่าเก๊นะครับพระถอดพิมพ์ นะครับ ไม่มีทางหรอกนะครับพระถอดพิมพ์ เอาแม่พิมพ์นี้ไปกดลงในเรซินเหรอครับ ไปกดอยู่ในบล็อกพิมพ์ยางแล้วก็ ถอดพิมพ์มาใหม่เหรอครับมันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่ เราต้องดูรูปแบบด้วยนะครับเราต้องดูกายภาพสิ่งที่เปลี่ยนแปลงในเนื้อพระด้วยนะครับบนผิวพระด้วยว่ารูปแบบเนี่ยเป็นลักษณะยังไงนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับลักษณะการเปลี่ยนแปลงของผิวพระ เห็นไหมครับเนี่ยงอกเป็นริ้วๆเป็นกระจุกกระแจะ เห็นเพื่อนดูดิครับ เนี่ยขอบๆเนี่ยบนพระพักตร์เนี่ย เดี๋ยวผมจะปรับภาพนะครับ ให้เข้มขึ้นกว่านี้ให้เพื่อนๆได้เห็นลักษณะ นะครับกายภาพของเนื้อพระ รูปแบบการเปลี่ยนแปลงนะครับรูปแบบการงอกของเนื้อผงปูน ปรับสีให้เข้มขึ้นสักหน่อยนะครับปรับสีให้เข้มมาเพื่อได้ดูลักษณะการงอกนะครับเพื่อนๆดูนะครับเห็นไหมครับ เนี่ย ดูเป็นริ้วๆเป็นกระจุกกระแจะเนี่ย นะครับ นี่คือลักษณะการงอกนะครับ จุดเหล่านี้ละเอียดมากภาพถ่าย นะครับถ่ายอาจจะไม่ได้คมชัดมากเท่าไหร่ เพราะว่ากล้องแต่ละตัวจะจับอยู่แต่ด้านบนนะครับพื้นผิวด้านล่างที่เป็นลักษณะการงอกเหล่านี้นะครับ จับได้ยาก เราต้องปรับภาพเอานะครับเมื่อผมบรรยายผมก็จะปรับภาพเพื่อนได้เห็นนะครับ โครงสร้างที่ชัดเจน นะครับระดับพื้นผิวของเนื้อพระเห็นไหมครับไม่มีเรียบตึงนะครับ ต้องมีลักษณะการงอกบ้าง เห็นไหมครับองค์นี้งอกเยอะ ด้านหลังนี้แคลไซต์ขึ้นเยอะมากนะครับ เห็นเพื่อนดูนะครับเห็นไหมครับ เขาจะเหี่ยวย่นแล้วก็งอก เป็นริ้วๆ พื้นผิวพระเห็นไหมครับ จะไม่เรียบตึงเลย นี่คือธรรมชาตินะครับของพระแท้พระเก่า ที่บางท่านเนี่ยไม่ค่อยใส่ใจนะครับไปมุ่งเน้นแต่อะไรครับตำหนิ นะครับพิมพ์นี้เกศจรดซุ้มนะครับ พิมพ์ช่างหลวงเหมือนกันไม่ทะลุซุ้มนะครับพิมพ์อกวีพิมพ์นี้ไม่ใช่พิมพ์ลงพุทธนะครับคนละแม่พิมพ์กัน พิมพ์ช่างหลวงเนี่ยเขาไม่ได้แกะแม่พิมพ์เดียวนะครับมีหลายแม่พิมพ์ เพราะว่าระดับช่างหลวงนะครับ การแกะพุทธศิลป์พิมพ์ทรงต่างๆก็ย่อมสวยงามนะครับเป็นพระที่สร้าง ยุคปลายๆนะครับยุคท้ายๆเนี่ยพิมพ์ช่างหลวงจะสวยงามนะครับ บางท่านว่าพิมพ์ช่างหลวงไม่มีหลวงวิจารณ์ไม่มีจริงนะครับก็แล้วแต่นะครับไม่มีจริงก็จะบันทึกไว้ได้ไง นะครับ เนี่ยเพื่อนดูสิครับ นี่คือคราบยางรักเห็นไหมครับในคราบรักเหล่านี้ก็มีปูนที่งอก ทับชั้นรักขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ ดูจุดนี้ เห็นไหมครับ กว่าปูนนี่จะงอกนะครับแทรกซึมขึ้นมาบนชั้นรักนะครับ ก็ต้องใช้กาลเวลา กว่าคราบรักเหล่านี้จะลอกล่อนออกไปนะครับแทรกซึมเข้าไปอยู่ในเนื้อผงปูนนะครับ ต้องใช้กลไกของกาลเวลาไม่ใช่ว่าจะทำแค่วันสองวันหรือทาสีโปะทับไปได้นะครับ ลักษณะการงอกเพื่อนดูสิครับเห็นไหมครับเหี่ยวย่น งอกนะครับเกาะกลุ่มกันเป็นกระจุกเป็นกระแจะ เห็นไหมครับพื้นผิวก็จะไม่เรียบตึงนะครับพระแท้เนี่ย นะครับ เมื่อเราขยายดูหรือส่องดูพิจารณาดูนะครับผิวพระเขาจะไม่เรียบตึงอยู่แล้วนะครับ เขาจะไม่ เรียบเหมือนพระใหม่เหมือนกับ พวกเนื้อกังใสนะครับ เนี่ยไล่ดูไปเลยเพื่อนดูสิครับ เนี่ยเมื่อเราปรับภาพเหล่านี้เราจะเห็นลักษณะกายภาพการงอกนะครับรูปแบบการงอกของเนื้อพระ เห็นไหมครับแห้งแข็งแล้วก็แกร่งนะครับเนื้อแกร่ง นี่ก็คือลักษณะนะครับของเนื้อพระที่มีสัดส่วนของ ปูนดิบเยอะนะครับปูนดิบเยอะเนื้อพระค่อนข้างที่จะคงทนนะครับแข็งแกร่ง ถ้าออกไปทางโซนเนื้อปูนสุกเนี่ย เนื้อพระจะ ผุกร่อนได้ง่ายแตกกระเทาะได้ง่ายนะครับกร่อนได้ง่ายถ้าเป็นปูนสุกเนี่ยส่วนมากนะครับ แต่เพื่อนๆดูนะครับถึงจะเป็นเนื้อปูนดิบเยอะแต่ลักษณะการงอกก็เยอะนะครับ เนี่ยดูจุดนี้เห็นไหมครับ เหมือนกันเป๊ะนะครับในเปลือกหอยเนี่ย ทีนี้ไปดูภาพด้านหลังบ้างภาพสีสันก็เหมือนภาพแรกที่ผมถ่ายดูตอนต้นนะครับนี่ผมปรับสีขึ้นมานะครับเพื่อนเพื่อนได้เห็นโครงสร้างเนี่ยรายละเอียดเหล่านี้นะครับลักษณะการงอกเนี่ย เพื่อนดูฐานสิครับเห็นไหมครับ ถึงจะเป็นโซนเนื้อแกร่งแต่ก็มีลักษณะนะครับผิวพระที่ไม่เรียบตึงเห็นไหมครับ โครงสร้างต่างๆรูปแบบบนพื้นผิวเนี่ย งอกนะครับเต็มไปหมดเลย เนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยเพื่อนดูจุดนี้ นี่คือลักษณะรูปแบบนะครับของเนื้อผงปูน เมื่อเราไปศึกษาวัสดุตั้งต้นนะครับก็จะมีรูปแบบที่เหมือนกันและใกล้เคียงกันเลยนะครับสำหรับเปลือกหอยเนี่ย มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็มีคราบยางรัก เห็นไหมครับ เนี่ยจุดเหล่านี้นะครับจะเป็นแคลไซต์แล้ว เนี่ยขาวๆ แล้วดูแล้วมีเส้นใยอยู่ด้านในเห็นไหมครับนี่จุดเหล่านี้เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพถ่ายนะครับ ลักษณะการงอกของแคลไซต์ เห็นเพื่อนดูทีครับ ปูนดิบนะครับแคลไซต์ จุดเหล่านี้ เมื่อเราขยายด้วยกล้อง 1,600 เท่าเราจะเห็นรูปแบบที่ชัดเจน นะครับรูปแบบที่ชัดเจน เนี่ยเพื่อนดูนะครับเป็นเม็ดแบบนี้น่าจะเป็นเปลือกหอยดิบนะครับ เนี่ยเพื่อนดูพื้นผิวสิครับ ไม่เรียบตึงเลยนะครับเปลี่ยนสภาพเปลี่ยนรูปแบบ งอกขึ้นมา เนี่ยจุดเหล่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับเป็นแคลไซต์ทั้งนั้นเลย เนี่ย เป็นปูนดิบและแคลไซต์ นี่คือภาพด้านหลังนะครับ บางท่านอาจจะไม่ค่อยสนใจนะครับพระแบบนี้ แต่ที่จริงแล้วก็เป็นพระแท้นะครับเป็นพระแท้เพราะว่าพระพิมพ์ช่างหลวงเนี่ย นะครับเราไม่สามารถทราบได้นะครับว่าสร้างไว้จำนวนทั้งหมดกี่แม่พิมพ์กันแน่ นะครับไม่ได้มีการบันทึกไว้ชัดเจน นะครับ ไม่ได้มีการบันทึกไว้ชัดเจนนะครับเราก็พิจารณาจากพุทธศิลป์พิมพ์ทรง นะครับเป็นลักษณะที่ใกล้เคียงกัน เห็นไหมครับพุทธศิลป์พิมพ์ช่างหลวงเขาจะสวยงามนะครับสวยงาม พิมพ์อกวีเห็นไหมครับ บริเวณนี้น่าจะโดนตอนที่เขาทำพระนะครับ เนี่ยยุบตัวลงไป เป็นธรรมชาตินะครับไม่ใช่ตำหนิในพิมพ์อะไรนะครับ อย่างเพื่อนดูผิวพระสิครับ ไม่เรียบตึงเลยเห็นไหมครับงอกเต็มไปหมด เนี่ย ทีนี้ไปดูภาพถ่ายนะครับถ่าย ด้วยกล้อง 1600x นะครับดูแคลไซต์ นี่คือภาพถ่ายนะครับ ที่ถ่ายด้วยกล้อง 1600x นะครับ เมื่อกี้ที่ผมให้ดูที่เส้นซุ้มนะครับที่ให้เพื่อนได้ดูปูนดิบนะครับ ในปูนดิบเหล่านี้เพื่อนๆดูนะครับจะมีชั้นแคลไซต์ที่งอกอยู่ด้านบน เห็นไหมครับ ชั้นล่างก็เป็นอะลาโกไนต์ เนี่ยอะลาโกไนต์นะครับ เป็นคล้ายๆเส้นใยแบบนี้เป็นอะลาโกไนต์นะครับ แคลไซต์ก็จะเป็นคล้ายๆปุยเมฆ เห็นไหมครับ เนี่ยด้านบนก็จะเป็นผลึก เป็นโครงสร้างที่เป็น คล้ายๆปุยเมฆเชื่อมโยงนะครับเกาะเกี่ยวกันเป็นโครงสร้าง เห็นไหมครับ นี่คือธรรมชาติของพระแท้นะครับที่พวกเซียนเก๊ทั้งหลายเนี่ย ชอบบอกว่าของเก๊ของเก๊นะครับ ไม่มีหลวงวิจารณ์ไม่มีจริงนะครับ ไม่มีแล้วพระของแท้มาจากไหนนะครับ เนี่ยเพื่อนดูสิครับ พระเก๊ จะทำรูปแบบเหล่านี้ได้ยังไงเนี่ยเพื่อนดูนะครับนี่ก่อเกิดขึ้นมาใหม่อีกนะครับด้านล่างเห็นไหมครับ ลักษณะเหล่านี้เพื่อนดูสิครับ นี่คือลาโกไนต์ ชั้นบนเป็นแคลไซต์เห็นไหมครับเป็นผลึก เล็กๆนะครับ เนี่ยเพื่อนๆที่ดูมองด้วยตาเปล่าแทบจะไม่เห็นส่องด้วยกล้อง 100x ก็ยังมองไม่เห็นนะครับถ่ายด้วยกล้องโทรศัพท์แล้วนำมาขยายก็ยังไม่เห็นนะครับเพราะว่าเป็นลักษณะการงอกที่เป็นผลึกเล็กๆนะครับ จะเป็นผลึกใหญ่ๆได้นะครับเท่าๆเม็ด ปลายเล็บเนี่ยต้องใช้กาลเวลานะครับนับเป็นพันปี นะครับและพระสมเด็จสร้างเต็มที่ก็ไม่เกิน200ปีนะครับรวมพระยุคต้นด้วยเนี่ยนะครับก็ไม่เกิน200ปีเพราะฉะนั้นลักษณะของแคลไซต์เหล่านี้ก็ค่อยๆวิวัฒนาการไปเรื่อยนะครับ ค่อยๆงอกค่อยๆ เปลี่ยนสภาพเปลี่ยนรูปแบบนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับเป็นโครงสร้าง นะครับชัดเจน ไม่ว่าเป็นปูนสุกหรือปูนดิบ นะครับรูปแบบของแคลไซต์เนี่ย เมื่อเราขยายดูนะครับก็จะเป็นคล้ายๆปุยเมฆนะครับเป็นผลึกแบบนี้ นะครับ ในปูนสุกก็เกิดนะครับรูปแบบของแคลไซต์ก็งอกเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่างอกแต่ในชั้นปูนดิบนะครับ ในเนื้อปูนสุกเนี่ยก็มีรูปแบบแคลไซต์นะครับงอกเหมือนกันถ้าพระองค์นั้นๆสร้างเกิน120 ปีขึ้นไปนะครับ เราก็สามารถที่จะขยายแล้วก็ดูกายภาพเหล่านี้ได้นะครับเพื่อนได้หมดทุกองค์ เนี่ยเพื่อนดูสิครับ ของเก๊ที่ไหนจะมาทำเลียนแบบได้ล่ะครับ บางท่านดูพระ เพื่อนๆก็ต้องจดจำลักษณะกายภาพเหล่านี้นะครับ เนี่ย ผมถึง บรรยายภาพถ่ายปกตินะครับเพื่อให้ได้เห็นลักษณะทางกายภาพรูปแบบของเนื้อปูนแล้วก็นำภาพถ่ายนะครับ ที่มีกำลังขยายสูงนะครับมาเป็นภาพประกอบให้เพื่อนได้รับชมนะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับเพื่อได้เห็นโครงสร้างข้างในว่าลักษณะของปูนดิบนะครับที่ผมวงกลมให้ดูเนี่ยนะครับว่าลักษณะแบบนี้นะครับเมื่อเราขยายดูโครงสร้างชั้นในนะครับรูปแบบเนี่ยอะลาโกไนต์แคลไซต์นะครับปูนดิบเหล่านี้นะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูได้เลยเห็นไหมครับ และพวกที่ดูตามนี้นะครับกล้อง 10x ไม่จำเป็นต้องกล้อง 1000x นะครับแล้วมันจะเห็นรูปแบบทางหลักวิทยาศาสตร์ได้ยังไงนะครับ มันจะเห็นรายละเอียดเหล่านี้ได้ยังไงนะครับ ใช้แต่อะไรครับไขปริศนาอยู่นั่นนะครับไม่ต้องไปไขนะครับ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเนี่ยเขาล้ำหน้าไปไกลแล้วนะครับ เขาไปเหยียบโน่นดวงจันทร์ก็จะไปดาวอื่นกันอยู่แล้วนะครับ เซียนเก๋บ้านเราก็ยังอะไรครับยังกล้อง 10x ยังตำหนิอยู่อย่างเดียว ไม่พัฒนานะครับ อันนี้ไปดูด้านหลังนะครับ นี่คือภาพ เส้นซุ้มนะครับเส้นซุ้ม เส้นซุ้ม เห็นไหมครับสวยงามมากนะครับสวยงามมาก เป็นรูปแบบโครงสร้างที่ชัดเจนนะครับมีทั้งปูนดิบมีทั้งอะลาโกไนท์และก็แคลไซต์นะครับก็ถือว่า เป็นวัสดุจากธรรมชาตินะครับ ไม่ได้มีสิ่งแปลกปลอมอย่างอื่นมาเจือปนนะครับถ้าเขาใช้วัสดุอย่างอื่นนะครับที่ทำรูปแบบให้เหมือน เนื้อคล้ายๆปูนดิบนะครับ เมื่อเราดูโครงสร้างข้างในเนี่ยนะครับของเขาจะเป็นก้อนๆนะครับ จะไม่มีโครงสร้างที่เป็นรูปขยายเป็นรูปก้อนเมฆนะครับ จะไม่กระจายตัวนะครับเนี่ยเพื่อนดูนะครับพระแท้ก็จะกระจายตัวนะครับเป็นคล้ายๆปุยเมฆ เห็นไหมครับ แต่ถ้าว่าเป็น ของเก๊เนี่ยพระโรงงานส่วนมากนะครับเมื่อถ่ายแล้ว นะครับเขาจะเป็นก้อนๆนะครับเป็นก้อนๆกระจุกกระจุกอยู่เลยนะครับขาวๆแบบนี้นะครับแต่ จะไม่เป็นโครงสร้างทั้ง แคลไซต์นะครับอะลาโกไนท์แบบนี้เห็นไหมครับเขาจะเชื่อมต่อกันเป็นเครือข่ายเลยนะครับเห็นไหมครับเชื่อมโยงกันทั้งหมดเกาะเกี่ยวกันทั้งหมดนะครับอยู่ในรูปแบบของการกระจายตัวนั่นเองนะครับเป็นโครงสร้างของปูนนั่นเองนะครับของแคลเซียม นะครับ จากแคลเซียมนะครับ นำไปเผาไฟปูนสุกนะครับก็กลายเป็นแคลเซียมไบคาร์บอเนตนะครับ จากปูนสุกก็วิวัฒนาการนะครับกลับคืนมาเป็นปูนดิบนะครับอีกทีหนึ่งเมื่อมีอายุเป็น100 ปีนะครับ นั่นคือการเปลี่ยนสภาพของเนื้อผงปูนนั่นเอง เมื่อเกิน120 ปีนะครับวิวัฒนาการ120 ปีก็จะเกิดเนี่ยนะครับผลึกแคลไซต์นั่นเองนะครับ อย่างเพื่อนดูได้เลยเห็นไหมครับ จำไว้เลยนะครับท่านเพื่อนถ่ายด้วยกล้องเนี่ยเพื่อนต้องเห็นโครงสร้างนะครับข้างใน คล้ายๆปุยเมฆนะครับเกาะเกี่ยวกันเพื่อนดูทีครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ใหญ่ๆขาวๆไอ้เหลืองๆเนี่ยนะครับ เนี่ย เป็นใหญ่ๆเนี่ยเป็นอะลาโกไนท์นะครับเป็นอะลาโกไนท์ เนี่ย ด้านบนก็จะเป็นแคลไซต์นะครับ มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับเพื่อนไม่เห็น ไปดูภาพได้ นี่คือภาพถ่ายด้านหลังนะครับที่ผมวงกลมเพื่อนๆดูเมื่อกี้ นะครับ ที่บอกว่าเป็นสัดส่วนของปูนดิบนะครับเห็นไหมครับ เขาจะเป็นโครงสร้าง เปลี่ยนสภาพเป็นแคลไซต์แล้วเหมือนกันจะมีผลึก นะครับแต่ก็กระจายตัวไม่เยอะมากเท่าไหร่ เห็นไหมครับ เนี่ย ด้านล่างก็เป็นอะลาโกไนท์นะครับ ไม่ว่าปูนสุกหรือปูนดิบนะครับเมื่อเราถ่ายด้วยกล้องที่มีกำลังขยายสูงนะครับกล้อง 1,600 1000x ขึ้นไปนะครับ 1600x เนี่ยเราก็จะเห็นรูปแบบโครงสร้างที่เหมือนกันทั้งหมดนะครับเหมือนกันทั้งหมด อย่างเพื่อนดูนะครับก็จะเป็นคล้ายๆปุยเมฆเกาะเกี่ยวกันเชื่อมโยงกันนะครับกระจายตัว เห็นไหมครับ เนี่ย ค่อยๆวิวัฒนาการ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเริ่มแล้ว เริ่มกระจายตัวเกาะกลุ่มนะครับต่อไปอีก50ปี60ปีก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผลึกแคลไซต์เล็กๆเหล่านี้ก็จะเกาะตัวกันนะครับกลายเป็นก้อนใหญ่ ขึ้นมานั่นเองนะครับแต่ต้องใช้เวลาอีกนะครับเป็นพันปี 2,000 ปีนะครับ หลายพันปีถึงจะเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับนั่นคือการวัฒนาการนะครับของแคลไซต์นั่นเอง เนี่ย มวลสารอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตะไบทองเนี่ยบางองค์ก็จะเห็นเยอะนะครับบางองค์ก็จะเห็นน้อยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับพระเนื้อปูนสุกนะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังตะไบทองเยอะมากนะครับเพื่อนเป็นเนื้อทองเลยนะครับเห็นไหมครับเมื่อเราถ่าย เนี่ยเป็นผงตะไบเล็กๆนะครับเขาตะไบแล้วก็นำมาผสมเป็นมวลสารนะครับผสมลงไปกับเนื้อปูนนั่นเอง บางองค์ก็เห็นมากบางองค์เห็นน้อยบางองค์ก็อยู่ในเนื้อนะครับใช่ว่า จะเห็นเยอะเหมือนกันทุกองค์นะครับแต่ที่ผม ส่องมานะครับพระที่ผมมีเนี่ยส่วนมากก็จะเห็นตะไบทองเหล่านี้นะครับเกือบทุกองค์ นะครับเกือบทุกองค์เลย ยิ่งมาถ่ายด้วยกล้อง 1600X เนี่ยเราก็จะเห็นลักษณะ นะครับมวลสารเหล่านี้ เยอะมากนะครับเยอะมากเป็นจำพวกตะไบเงินตะไบทอง นะครับในพระสมเด็จถือว่าเห็นได้เยอะนะครับเห็นได้เยอะ เห็นไหมครับสัดส่วนที่ จะค่อยๆวัฒนาการขึ้นมาเป็นผลึกแคลไซต์อีกนะครับเห็นไหมครับก็จะเป็นโครงสร้าง เนี่ย นี่ก็คือพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อกวีนะครับเกศจรดซุ้มพิมพ์ช่างหลวงนะครับอีกหนึ่งพุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับที่นำมาเพื่อนร่วมกันรับชมและศึกษาในวันนี้นะครับพระองค์นี้ก็ออกไปทางโซนเนื้อแกร่ง นะครับเนี่ยภาพถ่ายที่เราถ่ายแคลไซต์บริเวณนี้เมื่อกี้ นะครับ เนี่ยบริเวณนี้ก็ถ่ายไว้นะครับ เนี่ยสัดส่วนบริเวณนี้ เมื่อเราขยายลงไปนะครับลึก ถึง ลักษณะของ เนื้อชั้นในก็จะเห็นรูปแบบของอะลาโกไนต์แคลไซต์นะครับปกคลุมอยู่นะครับในสัดส่วนเหล่านี้ เพื่อนๆก็จดจำลักษณะนะครับรูปแบบกายภาพของเนื้อพระเนี่ย นะครับลักษณะพื้นผิวเนี่ยจดจำเอาไว้นะครับรูปแบบสัดส่วนที่ปูนดิบจะงอกนะครับแคลไซต์จะเกิดอยู่ในสัดส่วนไหนนะครับ ส่วนมากก็จะอยู่ด้านบนนะครับด้านล่างก็มีบริเวณนี้ก็มีนะครับแล้วแต่ใช่ว่าจะงอกจุดเดียวกันทั้งหมดนะครับเพื่อนไม่ใช่ว่าจะงอกจุดเดียวกันทั้งหมดนะครับ เราก็ต้องส่องและพิจารณาดูไว้ทั่วทั้งองค์โอเคนะครับเพื่อนสำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปหน้าก็จะนำพระแท้นะครับและก็ถ่ายภาพ ที่มีกำลังขยายสูงนะครับให้เพื่อนๆได้ศึกษานะครับอะลาโกไนท์และแคลไซต์ด้วยนะครับเพื่อเป็น แนวทางนะครับในการพิจารณาพระเนื้อผงปูนต่อไปสำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ